SanMinifarm สวัสดีครับ พ้อคือเก่าครับ มื้อนี้มาแปลกแหวกแนวจักหน่อย มายามทีมงานหว่านแห ว่าสิปล่อยมาท่งคือเก่าครับ แต่ว่าสุดท้ายตกพี้ เพิ่นบ่อยู่แล้วครับ เพิ่นเคยไปกินใบไม้นะ เลยไปทั่วทีปเลยบาดนี้ เลยได้มาลัดพี้เลยครับนะ ย่างพุ้นละ ไปในคลองสุดพุ้นละ ตกมูลพุ้นละ แล้วมาลัดนี่ จังหวะ ปล่อยอยู่หัวดงจังได๋ ซัดฝุ่นไปตกข้างดำพุ้นแหม ลัดมาได้มาอยู่นี่แหละ ลงมากินน้ำ ลงไปคาด่างพอดีเด้อบัดนี้ เอาอีกแล้ว มันมาทางนี้เนาะ เนาะ มันเนาะ เอ้ย ลงไป ลงไปหมด ให้มันแล้วไป ไปยำให้ปลามันโดดนั่นน่ะ ไปเร็ว ลงไป เอ้ย เอ้ย ไปเร็ว เฮ้ย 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 เอ้า เฮ้ย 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 ไปเร็ว เอ้า เฮ้ย เฮ้ย ไปเร็ว ลง ลงไป เร็ว ลง เฮ้ย หิวน้ำครับ แต่ว่าบ่ลงกินแต่พุ้นครับ เหม็นควายเด้อ อันบ่ลงมันยากเลยสองคนนี่ ไปทำไม เอา เอา มันบ่สั้น ลงสั้นรถ โอ้ย โอ้ย เอ้า เฮ้ย ยังออกมายัง เอ้า เอ๊ะ คาด่างไปบ่ได้ครับ คาด่างเรดาร์ครับ มื้อนี้แล้วอยู่นี่แล้วมื้อนี้ ฮะ
อยู่ในผงนั่งเดี๋ยวบ่ขึ้นทันใจให้เห็นเลยบ่
ลัดกลับครับ น้ำบ่แซ่บคือน้ำมูลดอก นี่ ตีกลับแล้วครับนะ อันนี้คลองสุดพุ้นละ มีงานหว่านแหนั่งตากแดดอยู่นี่แหละ ร้อนหนาวๆ นี่แหละนะ โซนนี้ก็จะเป็นป่าไม้หลายครับ ทางโจดนะครับ มันกลับแล้ว ลัดกลับเรียบร้อย มันสั่นไปไกลครับนะ นี่ครับ หญ้าก็มีพอประมาณหนึ่งครับนะ พอแล้งนะครับนะ แล้วก็นี่ครับนะ ต้นไม้หลายครับนะ มีน้ำกินก็คือน้ำคลองครับ อาจจะขุ่นๆ แน่ แต่ว่าใช้ได้อยู่ครับนะ ตีกลับแล้ว กินน้ำแล้วก็ตีกลับแล้วพุ้น ไปพุ้นแล้วเนาะ ว่าจะลองมาปล่อยทุ่งนะครับนะ ปล่อยทางเก่าล่ะ ปล่อยไหลทุ่งทางเก่า แต่ว่าเพิ่นผัดแนวใด มาตกพี้ล่ะครับนะ ตกพี้คลองสุดพี้นะ เลยมาพ้อทีมงานหว่านแหในคลองห้วยซันนะครับนะ นี่ทางนี้ก็ไปทางบ้านโมงครับนะ นี่ครับเนี่ย ป่าสะแบง โนนโจดเนี่ย ทางแถวนี้คือโจดครับนะ เอิ้นโนนโจดเนาะ จากสุดบ้านเตย จากปากคลองห้วยซันไปบ้านโมงนะครับนะ ตัวนี้ก็เป็นทางเชื่อม สองสามขาทหารยาวกันครับนะ ของโพนทรายครับ ทุ่งกุลากันนะครับ ต่อไปบ้านโนนสูงนะครับนะ ที่ปล่อยไป แต่ว่าSanMinifarmบ่ค่อยได้มาทางนี้นะครับนะ ปีนี้ครับ ครั้งแรกนะที่มาฮอดไกลปานนี้นะครับ เทื่อแรกนะ ทุกปีก็บ่เคยมาครับนะ คนน่ะมาอยู่ แต่งัวบ่เคยมาครับนะ งัวจะอยู่อย่างมากกับฝั่งตรงข้ามด้านนู้นนะครับนะ แล้วก็ ปีนี้มาฮอดพี้ก็ถือว่าสุดวิสัยครับนะ นี่เฉพาะกิจ มื้อนี้มาเฉพาะกิจ อ๋อ มาต่อครับ กลับมานี่ครับนะ มานำคลองล่ะ มานี่ อันนี้ วันนี้ก็บ่กินครับนะ ฟังบ่แก่นเฮ็ดจั่งใดบ่กิน มากินมานำคลองมานี่นะครับนะ ตีกลับครับนะ พุ้น ไปพุ้นละ มาจากทางนี้ครับ มาเลาะๆ เลย ทีมงานหว่านแหนะครับนะ ข้าวก็มา มื้อนี้เฉพาะกิจซะก่อนมื้อนี้เนาะ เพราะว่า ว่าจั่งใดดี <laughs> SanMinifarm มันยากซะเด้เนาะ ว่าสิเฮ็ดธุระ แล้วก็ไปล้อมนาปัง ว่าสิ นี่ก็พอได้มีเวลาอยู่เฮือนจักหน่อยครับนะ ว่าสิปล่อยไล่ทุ่งเพิ่นว่า ปล่อยไล่ทุ่งจั่งใดล่ะบาดนี้ เป็นจั่งซี้ล่ะพี่ กินหยัง ขยะคือหยัง ฮะ กินหยังนี่เนี่ย เออ โอ้ ถุงห้ำ เอามาอ่อยหนูครับนะ แกบ ไป ไป แกบห้ำ แกบผสมห้ำมาอ่อยหนูครับนะ แถวนี้ก็บ่มีหยังครับนะ ใบไม้ก็บ่มีครับ มันเคยกินใบไม้นะครับนะ หญ้าแหน่ ใบไม้แหน่ แล้วทางนี้ก็มีแต่ฟางกับหญ้าครับนะ อาจจะบ่ค่อยมีหยังให้กินปานใด แล้วก็มื้อเดียวล่ะครับนะ น่าจะมื้อเดียว เพราะว่ามื้อใหม่ก็สิบ่มาครับ ต้องมาเลี้ยงคือเก่าครับนะ มันไกลครับนะ มันจะไล่ฟ้าออกมาครับเนาะ ไปมาทางบ้านบ่พอก็ไล่ออกมาพี้อีก มันไกล ปล่อยก็บ่ฮู้จักเพิ่นสิไปไส ย่างในคลองไปตกไสกันนะ จะมาแค่มื้อนี้ มื้ออื่นก็อาจจะไปเลี้ยงครับเนาะ เลี้ยงทางเก่าละป่าทางมูลนะครับนะ มื้อนี้มาเฉพาะกิจซื่อๆ โอ้ย เนาะ อันว่ากันไปแท้เนาะ แต่บ่เฝ้านี่ก็ไปเรื่อยนะครับนะ มาลัดซื่อๆ อยู่ได้ก็อยู่ไปมื้อนี้ ให้มันมุมมือซะก่อนมื้อนี้ มันบ่จบบ่สิ้นกัน อยู่ในสายคลองน้ำไปนี่แหละ น้ำขุ่นๆ นี่แหละ มันก็กินไป ไปคลองสุดนี่ครับ มาจากมูลนะครับนะ เส้นทางนี่ เส้นทางมา